จากวันนั้นที่เธอผ่านมาโชคชะตาให้เราเจอกัน แล้วเวลาได้พาให้ฉันไปไกลจากเธอ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเทียน Monomer อีกแล้วนะคะ โดยในวันนี้จะพาทุกคนไปตะลุยงานแข่งตอบปัญหากฎหมายกันบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยพาทุกคนไปดู วิชาภาษาอังกฤษมาแล้วเพราะตอบปัญหาภาษาอังกฤษก็เคยพาไปมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมี คณิตศาสตร์ของที่จังหวัดอุทัยธานีก็พาไปกันมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าคลิปนั้นอาจจะลงก่อนหรือลงหลังงานแข่งภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าทุกคนได้เห็นแน่นอนติดตามได้เลยนะคะ ส่วนในวันนี้นะจะพาทุกคนไปดูด้านกฎหมายกันบ้าง เรียกได้ว่าข้ามสายวิทย์คณิตไปเลยนะคะ มาอยู่พวกสายสังคมไปเลย โดยในวันนี้นะคะ เราไม่ได้เป็นคนแข่งค่ะ เรามาเป็นผู้ติดตามนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนเป็นการมาดูกันก่อนนะคะ ซึ่งหลังจากที่ดูแล้วจะบอกเลยว่าแข่งกันดุเดือดมากๆค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเป็นลูกกระจอกรุ่นพี่เขา1วันนะคะ <laughs> แต่ว่ายังไงรุ่นพี่น่ารักมากๆทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยอยู่ไกลจากโรงเรียนของเราค่อนข้างมากประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณ2ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องออกจากบ้านกันตั้งแต่ตี 5เพราะว่าแค่จากบ้านเราไปโรงเรียนมันก็ไกลแล้วจากโรงเรียนเราไปที่งานแข่งอะไกลยิ่งกว่านะคะเราก็ตื่นแบบตี 4:30อะไรอย่างนั้นเลยตี 4นิดๆค่ะแล้วก็แบบแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่เราก็รีบออกจากบ้านให้ได้ไวที่สุดเนาะถึงโรงเรียนก็แบบ โหเกือบไม่ทันอ่ะทุกคน แบบพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะเลยนะคะ เพราะว่าแบบต้องรอข้าว เพราะว่าเรากินข้าวเซเว่นตอนเช้าเนาะแบบกว่าจะไปถึงงานมันก็โอ้ไม่รู้จะมีที่กินข้าวไหมอะไรเงี้ยนะคะ ต้องกินไปก่อนแล้วก็เลือกสิ่งที่ไวที่สุดก็คือครัวซองค่ะ เพราะว่า เขาน่าจะเวฟหรืออบอะไรไว้แล้วเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะแล้วแบบเราก็เดินเข้าไปแล้วก็ครัวซองค่ะเขาก็จะหยิบใส่ถุงให้เรา เราจะได้เดินออกจากเซเว่นได้เลยด้วยความไวแสงนะคะ ไม่ต้องรอเวฟข้าวเนาะ และแล้วเนี่ยเราก็ถึงโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขึ้นรถตู้จับเด็กของโรงเรียน <laughs> ไปหย่อนลงที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราเข้าไปลงทะเบียนเนาะเราก็เดินไปลงทะเบียนกับรุ่นพี่ของเราเนี่ยแหละค่ะ
ที่ตรงนั้นก็กลายเป็นเขา เข้ามาแทนที่คำว่าเรา ไม่มีแล้วคืนวันที่ฉันได้อยู่ใกล้เธอ เพราะใจฉันมีเธอมีเธอเท่านั้น ในสมองไม่จำแม้ผ่านไปนานๆมันจะลบเธอยังไงก็ไม่มีใครผ่านมาทั้งนั้น ไม่เคยใครมาแทน
ค่ะเราก็ผ่านสวนมากมายนะคะทำให้เรารู้ว่ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ย โหมหาลัยสวยมากทุกคนส่วนในที่นี้สำหรับเราคือมหาลัยที่ร่มรื่นนะคะ แบบแดดมันไม่ร้อนเกินไปที่แบบเราอยากจะออกมาเดินสูดอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่ามาตอนเช้าๆหรือมีคลาสเช้าเนอะโห น่าอยู่มากนะคะ แบบที่กินข้าวใต้ต้นไม้อะไรเงี้ยแบบ บางทีมันก็น่ากลัวงูเหมือนกันนะคะแต่ว่า เฮ้ยมันร่มรื่นจริงๆค่ะดอกไม้สวยมากเราก็เลยแบบมีรูปต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นสวยมากจริงๆค่ะ ค่ะทุกคนเราก็เดินไปจนถึงลานกว้างนะคะลานกว้างแห่งหนึ่งซึ่งสวยมากเราก็ได้เห็นกับรูปปั้นของบุคคลสำคัญของมหาวิทยาลัยนะคะเรากับรุ่นพี่ก็ได้เข้าไปยกมือไหว้แล้วก็ทำความเคารพ ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินทางไปหาโรงอาหารนะคะจากที่เราไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็รีบไปหาโรงอาหารนะคะเพราะว่ามันยังเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะซึ่งไกลมาก เราไม่แน่ใจว่าโรงอาหารมีที่ไหนบ้างแต่ว่าที่ที่ไปอ่ะไกลมากๆค่ะแล้วก็รีบกินส่วนเราก็กินครัวซองเมื่อเช้าแล้วค่ะเพราะมันยังเหลืออยู่แล้วก็กลับเข้ามาในหอประชุมนะคะซึ่งหอประชุมตอนนั้นเนี่ยคนเยอะแล้วแหละค่ะแต่ว่าในคลิปไม่มีคนนะคะเพราะว่าเอาคลิปของช่วงกลางวันมาใช้ถ้าเอาคลิปช่วงเช้ามาใช้เนี่ยติดหน้า PDPA คนเป็นร้อยแน่นอน หลังจากนี้นะคะอีกไม่นานก็จะเริ่มงานแข่งแล้วค่ะก็ให้ทุกคนดูเวทีก่อนนะคะ คือเราอะค่ะก่อนหน้านี้ก็เคยได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติมาบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้ลึกอะค่ะว่ามหาวิทยาลัยเนี้ยเป็นยังไงการเรียนการสอนเป็นประมาณไหนจนที่เขาแจกใบโบรชัวร์อะค่ะแล้วก็ได้รู้ว่ามหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะคะ มีความเกี่ยวข้องหรือว่าทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยในจีนซึ่งพอเรามาดูดีๆอะทุกอย่างบนเวทีมันจีนจีนค่ะทุกคนคือเขาตกแต่งได้คุมธีมและสวยมากๆเราก็จะบอกว่าฮอลล์เนี้ยใหญ่มากนะคะทุกคนใหญ่ระดับหนึ่งเลยแบบว่าเข้าไปแล้วขนลุกค่ะแบบหูคู่แข่งที่ไปนั่งนี่คงแบบเครียดอะคือเราไปเป็นผู้ติดตามอะเรายังลุ้นเลยค่ะทุกคนแล้วคนที่เขาไปแข่งแล้วแบบเจองานขนาดนี้บอกเลยว่า โหทางงานจัดทำไว้ดีมากๆแล้วรุ่นพี่เราก็ใจแข็งกันมากๆค่ะน่ากลัวสุดๆแล้วรุ่นพี่เราก็เข้าไปแข่งเป็นรอบคัดเลือกนะคะแล้วก็หลังจากนี้พอแข่งเสร็จใช่ไหมคะใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยอะค่ะแล้วก็ จะมีอาจารย์ออกมาให้ความรู้เลยนะคะแล้วก็เป็นเหมือนให้ความรู้ทั่วไปนะคะพูดเกี่ยวกับ สังคมไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่งฟังนะคะซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ฟังบ้างหลับบ้างเพราะว่ามันเหนื่อยค่ะทุกคนมันตื่นเช้าเราฟังได้เท่าที่จะฟังไหวนะคะถ้าตรงไหนเรารู้สึกว่าโอเคตรงเนี้ยเป็นประวัติชีวิตเขาเราเข้าใจแก่นแท้ของสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อเราก็จะมีงีบบ้างนะคะ5 นาที 10 นาทีเราจะตื่นขึ้นมาฟังต่อนะคะเพราะว่ายังไงเราต้องให้เกียรติสถานที่เนาะแต่ว่าเราเหนื่อยเกินไปอ่ะบางทีมันวูบทุกคนมันคือแบบอาการหน้ามืดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปกินข้าวกลางวันนะคะแต่ว่าเราไม่ได้ไปกินเนาะเพราะว่าเราไม่ได้หิวขนาดนั้นนะคะเรากินครัวซองมาเมื่อเช้ายังจุกอยู่เลย เราอยากนอนด้วยแหละเราจะได้นอนแบบนอนจริงๆเพราะว่าข้ามบ่ายเราจะไม่ได้นอนต่อนะคะเราต้องให้เกียรติสถานที่นิดนึงเราจะนอนทั้งงานนึกก็จะดูแย่ไปหน่อยนึกออกไหมคะเราก็เลยโอเค งั้นเรานอนตอนกลางวันแล้วกันมีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะเราก็เลยนอนไปเลยเต็มที่นะคะ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มารอประกาศผลค่ะ สุดท้ายนะคะ ตอนประกาศผลรอบคัดเลือกนะพี่เราก็ติดเป็น 11 ทีมสุดท้ายจากโรงเรียน100กว่าๆนะคะ แล้วก็เราก็นั่งนั่นแหละค่ะเราก็นั่งรอแข่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเราก็กลับบ้านค่ะทุกคนรุ่นพี่เรา ไม่ติด1 ใน 3นะคะ แต่ว่าติดอันดับที่ดีมากๆแล้ว แล้วก็เก่งมากๆค่ะ เราชื่นชมรุ่นพี่เรามากๆนะคะ ทุกคน หลังจากนี้เราก็ขึ้นรถตู้จับเด็กของเรียนกับโรงเรียนกัน แต่ว่าระหว่างทางเนี่ย คือวันนั้นอ่ะ มันเป็นวันเสาร์เอ้ยวันศุกร์วันนั้นมันเป็นวันศุกร์แล้วแม่เราอะค่ะ ไปสอนแม่เราเป็นอาจารย์เนาะเราไปสอนอยู่แล้วก็ยังกลับมาไม่ได้ ก็คือเราเลยต้องไปรอที่เมเจอร์ก่อนเพราะว่าที่โรงเรียนมันไม่มีคนแล้วมันค่อนข้างน่ากลัวนะคะ เราก็เลยไปรอที่โรงหนังนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าน่ากลัวกว่าไหมแต่ว่าอย่างน้อยคนมันก็เยอะกว่านะคะ ไปนั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยช่วงนั้นมันใกล้สอบด้วยนะคะ แล้วก็ ไปดูหนังมาสองเรื่องค่ะ ก็คือไปดูปราณีกับ Talk to Me ค่ะ
เธอในใจฉันหากทำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างหากเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ความของฉันในใจเธอ
สุดท้ายแม่ก็มารับเรากลับบ้านเนี่ยทุกคนแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นวันที่ไปมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติในฐานะผู้ติดตามนะคะ ทุกคน คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า หนึ่งคือเราไม่ได้เป็นคนแข่งเพราะงั้นมันจะไม่มี part ของการเตรียมตัวไปเนาะ ก็เป็นการพาไปเดินเที่ยวสั้นๆแล้วกันค่ะทุกคน วันหน้าจะพาไปไหนอีก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มีใบ้นิดๆนะว่าเดี๋ยวมีไปหัวหิน แล้วเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย